อาร์ต พศุตม์ขอรับบริจาคชุดนักเรียนส่งต่อน้องบนดอย เป็นอีกดาราท่านหนึ่งที่มีความเซ็กซี่ออกมาในโลกโซเชียล ให้แฟนๆตื่นตาตื่นใจอยู่ตลอดเวลาสำหรับหนุ่มอาร์ต พศุตม์ บานแย้ม และช่วงนี้เขายังมีการแสดงจุดยืนที่ชัดเจน ล่าสุดจากกระแสเรื่องชุดนักเรียนกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในปัจจุบัน หนุ่มอาร์ตก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า ท่านไหนไม่ต้องการใส่เครื่องแบบนักเรียน ผมขอบริจาค จะไปบริจาคให้โรงเรียนเขาบนดอยครับ จะได้เป็นประโยชน์อย่าเอาไปทิ้งนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ อนุโมทนาครับ พร้อมระบุแคปชั่นว่า ขอจริงนะครับ ผมมีโครงการไปบริจาคอยู่ คงมีค่ากับน้องๆบนนั้นครับ ขอบคุณท่าน แฮชแท็กจะเอาไปเขียนข่าวช่วยพาดหัวข่าวดีๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับพี่ๆ